โรงเรียนบ้านพรุยายชี มีมาตรการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ดำเนินการป้องกันโควิด -19 ตามมาตรการไทย Stop โควิด Plus อย่างจริงจัง มีการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน มีการตรวจวัดไข้เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัย จัดบรรยากาศอาคารสถานที่ให้มีความพร้อมในการเรียนรู้ สะอาดร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียน จัดทำสวนหย่อมหน้าอาคารเรียน มีป้ายพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ไว้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ สร้างกันศาสตร์หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ เพื่อกันฝนและเพิ่มพื้นที่การทำกิจกรรม จัดสร้างลานธรรมเก้าคำหลวงพ่อเก้าคำพ่อหลวง เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ปรับปรุงพัฒนาห้องประชุมให้มีความพร้อมและสวยงาม สร้างฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน สร้างโรงเรียนปลูกผักไฮโดรโปนิก จัดทำแปลงผักสวนครัว โรงเรือนเห็ดนางฟ้า พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ coding จัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยเงินบริจาคจำนวน 15 เครื่อง และจัดหาอุปกรณ์ในการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ จัดซื้อหุ่นยนต์มาใช้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ coding จนได้รับโล่รางวัลครูผู้สอน coding ดีเด่น จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ Robot Camp ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ได้ตรวจเยี่ยมชั้นเรียนและนิเทศการจัดการเรียนรู้ทุกสัปดาห์ จัดกิจกรรมกีฬาสีภายใน PYC เกม ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนในตำบลปากหมาก ทั้งนายกอบต กำนัน สารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชรบตำบลปากหมาก ชมรมแม่บ้าน ผู้ปกครองนักเรียน และผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอไชยา การแข่งขันกีฬาที่สร้างรอยยิ้มทั่วหน้า จัดนิทรรศการแสดงผลงานนวัตกรรมนักเรียน PYC Student Innovation มีผลงานนวัตกรรมของนักเรียนจำนวน 61 รายการ ผลงานรางวัลที่ได้รับ รางวัลเหรียญทอง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลคุรุสดุดีปีการศึกษา 2565 โล่รางวัลครูผู้สอน coding ดีเด่น จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช ชนะเลิศรางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 ระดับภาคใต้ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 ระดับภาคใต้ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ชนะเลิศรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 ระดับภาคใต้ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ประถมศึกษา สวัสดีครับ